สวัสดี สีสวัสดีเอ่ยพี่น้องมวลญาติผู้ใจบุญผมมาร้องแล เชิญชวนคุณคุณสู่เส้นทางบุญยามสิ้นชีวาเรื่องการปิดทอง ฝังลูกนิมิต
จันทโนพุทธรูโปปิอหังวันทามิตังสทา
เรื่องการปิดทองฝังลูกนิมิต
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนนักบุญผู้มีจิตเป็นบุญเป็นกุศลทุกท่านร่วมสร้างอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ในชีวิตร่วมงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตระหว่างวันที่ หกถึงสิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ณวัดพระแสงตำบลพระแสงอำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ใครได้ปิดทองฝังลูกนิมิต
ร่วมทำบุญปิดทองลูกนิมิตขอพรพ่อท่านแก่นจันทร์แห่งวัดพระแสงพบกับการออกร้านจำหน่ายสินค้าราคาถูกทั้งของกินของใช้ชมการแสดงบนเวทีการประกวดผู้สูงอายุการประกวดหนูน้อยสงกรานต์พลาดไม่ได้พบกับศิลปินชื่อดังคับคั่งตลอดงาน วันที่ หก เมษายนเริ่มงานร่วมชมและเชียร์การประกวดผู้สูงอายุชิงถ้วยและเงินรางวัลสนุกสนานกับสุดยอดรำวงเวียนครกจากเมืองพัทลุงวงเสกักคอมโบ
รำวงค่ำคืนนี้สุขใจสุขีกันเสียจริงมาเรามารำได้ทั้งชายหญิงสุขใจเสียจริงคืนนี้รำวง
วันที่ แปด เมษายนชมและเชียร์การประกวดหนูน้อยสงกรานต์ชิงถ้วยและเงินรางวัลสนุกสนานกับศิลปินเจ้าของเพลงดังนกกรงหัวจุกนายควันภูค่า
เสียงนกกรงหัวจุกมันริกริก จอกวิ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 กจอกจอกวิกกุลีตีแกวด เสียงเด็ดอยากเป็นเจ้าของ ถ้าได้มา
ร่วมด้วยศิลปินดาราช่องสามรามวิมลเมือง
ก็ยังถูกอีกินไร คนปักใต้จนตายหนนี้ ปามกะลงน้ำมัน
และทุกค่ำคืนยังพบกับศิลปินชื่อดังอีกมากมายอาทิวงคนไม้หลาวงศรีนาโพสมพงษ์วงลูกคลักวงซันบ็อกเนตกาแฟศรีนครมโนราศรีทนธนนชัยและวงเบบี้ดัก
ขอบอกบุญ หนุน สถิตลูกนิมิต คือเครื่อง ไม้ อัน
ร่วมพิธีตัดหวายลูกนิมิตในวันที่ สิบสี่ เมษายน เวลา สิบเก้านาฬิกาเก้านาทีอย่าลืมอย่าพลาดร่วมสร้างบุญสร้างกุศลเพื่ออานิสงส์ครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตร่วมทำบุญผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต หกถึงสิบสี่ เมษายน หกถึงสิบสี่ เมษายนนี้ที่วัดพระแสงตำบลพระแสงอำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่อภิปัญโยภิกขุด็อกเตอร์รักษาการเจ้าอาวาสวัดพระแสง ศูนย์ แปด เก้า สี่ หก ห้า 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 เจ็ด ห้า ร่วมทำบุญผ่านบัญชีธนาคารได้ที่ธนาคารกสิกรไทยชื่อบัญชีวัดพระแสงหมายเลขบัญชี ศูนย์ เจ็ด หก หนึ่ง หก สาม สาม เก้า ห้า สาม
ศนกิจ เชิญปิดทอง ลูกนิมิต ร่วมงานฟัง วางบุญ เอ่ย